สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฮาซาวะวันนี้ผมก็มี deck มาขายเช่นเคยครับ และเราก็ยังอยู่กับการ์ดใบใหม่อย่าง Scarlet Spider นั่นเอง โดย deck ในวันนี้ครับผมทุกคนคงเข้ามาเนี่ยผ่านหน้าปกกันอยู่แล้วนะก็คือ Cerebro 5 นั่นเอง ต้องมาดูกันซิว่า Cerebro 5 ตอนนี้ครับว่ามันจะมันหรือมันจะมีมนะฮะมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย Cerebro เข้าใจง่ายอยู่แล้วแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนนะฮะแอดแมนครับเป็น1จะถ้าเราเล่นเต็มจะบวก4ก็จะเป็น15 ง่ายๆ ต่อมาไฮเดอร์บ๊อบ15ครับผมแค่นั้นเลย snap ย้ายก็คือระวังด้วยแล้วกันนั่นนี้ มาเธอร์ครับ15เหมือนกันครับจบเกมถ้าเราจะแพ้ได้แต่เขาก็จะบินมาให้เราแพ้ก็คือ เราต้องเล่นให้ชนะ3 location ไม่ก็ต้องเล่นให้ทั้ง3 location เนี่ยเต็มจะได้บินไม่ได้นะก็ใช้ยากอยู่นะ ต่อมาก็ไทเทเนียครับ15เหมือนกัน ถ้าเล่นปุ๊บโดดปั๊บเล่นปั๊บโดดปุ๊บก็ใช้ระวังกันด้วยนะต้องอาจจะเล่น turn ท้ายๆก็ได้นะ ต่อมาลิซาถ้าผม25ถ้าอีกฝ่ายการ์ดเต็มก็จะลด4ก็จะกลายเป็น2-1ซึ่งเรามีการ์ดอย่าง Enchanted หรือลูเคสมากันลิซาอยู่แล้ว ซึ่งก็ค่อนข้างไว้ใจได้ครับสำหรับลิซานะ ต่อมาครับก็ core หลัก deck Cerebro ครับผมเพิ่ม power ของการ์ดสูงสุดบวก2นะซึ่งเราไปเลข5เพราะฉะนั้นอย่าให้การ์ดของเราเกินเลข5นะฮะ ต่อมาลูกเคสผมเอามาการลดพลังนะครับก็ทั้งจาก location ทั้งจาก US Agent หรือว่า Scorpion Cyclops อะไรต่างๆนะลูกเคสช่วยได้ทั้งหมด หรือแม้แต่การที่ลิซ่าโดนลด power ด้วยนะฮะลิซ่าลูเคสใน deck นี้เก่งมาก ต่อมา Copycat ครับผม35เหมือนกัน Copy การ์ดใต้ deck นะครับ ซึ่ง Copycat เนี่ยใช้ระวังด้วย ถ้าได้ความสามารถอย่างเช่นพวกบวกพลังให้การ์ดใบถัดไปอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็น ที่แบบบวกพลังและ Cerebro เราแตกอ่ะก็อย่าเล่นนะฮะ แต่ถ้าได้พวกนิโก้หรือฟอร์ที่บวก2เนี่ยเล่นให้ลูเคสได้อันนี้แนะนำลูเคสจะกลายเป็น5เท่าเพื่อนนะฮะ ต่อมา Enchanted ผมก็เอามาใบต่อเนื่องนะฮะก็เป็น4-5อยู่แล้ว ใบลิซาร์ดเองก็ได้ แต่อย่าใบ Cerebro ก็พอฮะ ต่อมามูนเกิลผมเอามาก๊อปมือนะตั้งแต่มูนเกิลได้รับ buff มาก็เป็น 4-5 ใช่ไหมก็ Cerebro 5ยังไม่ได้ลองเลยเลยเอามาลองวันนี้นี่แหละมูนเกิลก๊อปใครเก่งบ้าง ก็ก๊อป drop 1มาเล่น turn ท้ายๆก็เก่งครับผมหรือว่าก๊อป Cerebro ให้มี2ใบก็ได้ deck นี้เราเลยไม่ใส่ Mystique นะเพราะว่าเลข5เนี่ยเป็นเลขที่เยอะอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้อง Cerebro Mystique ก็ได้ อาจจะ Cerebro 2ใบในบางตา หรือว่าเพปิดเราก็เป็นบวก power ลง 5 ไปเพิ่ม Cerebro Mystique ผมว่าแรงไปนะฮะเลยเลือกที่จะใส่มูนเกิลมาแทน ต่อมาโอเมก้าเลสก็ถ้าเราชนะเนี่ยจะบวก3 power ใน role อื่น ก็ช่วยให้เรา push power ในพื้นที่อื่นได้ดีขึ้น เพราะปกติเนี่ย Cerebro เป็น deck ที่ power ค่อนข้างอ่านง่ายอยู่แล้ว เพราะว่าเราจำกัดแค่การ์ด power 5 4 ใบเป็น 20 Cerebro ก็บวกอีกใบละ2เป็น 7 4 28 แค่นั้นโอเมก้าเลสก็จะเอามาเติมตรงนี้ได้ดีครับผม ใบสุดท้ายครับ Scarlet Spider เปิดใช้งานเพิ่มร่างโคลนที่มี power เดียวกัน ก็คือเขาจะเป็น4ในที่ที่มี value power 5 2 ใบนั่นเอง ก็คล้ายๆ Doctor Doom แหละ แต่ว่าใช้แค่ 4G เท่านั้น แต่เล่นถึง6ไม่ได้นะ ก็ต้องดูนะว่า deck Cerebro 5ในวันนี้จะมันหรือจะมีมั้ยผม เอาละก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เมื่อลงไปกดกันแล้วเนี่ยก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของผมและต้องการสนับสนุน คุณสามารถส่ง Super Thanks หรือว่ากดสมัคร member มาเป็นชาวกวินกันได้ เมื่อคุณเข้ามาเป็นชาวกวินกันแล้ว คุณก็จะมีไข่ และเมื่อเวลาผ่านไป ไข่ของคุณก็จะฟักออกมาเป็นเพนกวินตัวน้อยสุดน่ารัก ขอบคุณ member และผู้ชมทุกท่านครับผม มากันที่เกมนี้ครับ เปิดมา location แรกเป็นแลบของออโต้ ผมเปิดไททาเนียไปเลยแล้วกัน จะรู้อีกฝ่ายเป็น deck อะไรด้วย แล้วป้าเป็นลาวาน่า ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ โอ้โห แต่ปราสาทซีโม่นี่เป็นปัญหาแน่ๆ เราไม่เล่นที่ปราสาทซีโม่เลยได้ไหมอะ เรมบูเรียไม่เป็นไรเนาะ ลูกเคสไปเลยครับ โอเมก้าเลสไหม ผมไม่อยากเล่นที่ปราสาทซีโม่เลยอะ ไอ้ฝ่ายครับเล่นที่แลบของออโต้แล้ว เป็นคริสตัลครับจั่วหนึ่งแล้วก็ดึงหนึ่งใบ ดึงเป็นไฮดราบ๊อบ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ โอเค อย่างนี้โหน่าเล่นมูนเกิลนะ เพราะว่าก๊อป Cerebro 2ใบฮะ จัดไปเลย
เพิ่มความแข็งแกร่ง
เพิ่มความแข็งแกร่งไง แล้วโอ้โห เปิดลิมโบซะด้วย เป็น deck combo สักอย่างใส่ลาวาน่ากับคริสตัล มาจั่วการ์ดให้ครบนะครับ โอเค ผมควรเก็บ Enchantress ไว้ใบไอรอนแมนเขาไหม ถ้างั้นผมเล่น play นี้ไปก่อนป่ะ มาเธอร์โดดไปก่อน หมายถึงให้ไททาเนียโดดไปฝั่งนู้นก่อนนะครับ ค่อยดู ว่าเราเล่น Cerebro 2ใบหรือว่าเล่น Enchantress ดี ถ้าเขา combo ติดเขาน่าจะแรงกว่าเรานะ คิดว่านะครับ ด้วยความที่เกมนี้มี7 turn เนี่ย สกาเลตก็จะแน่นๆหน่อย แต่ ไททาเนียโดดไปฝั่งนั้นก็ได้แหละ เดี๋ยวสกาเลตก็เติมได้อยู่ดีอะ อาจจะไม่แคร์ไททาเนียใบนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ขอให้อีกฝ่ายไม่ใช่ combo แรงก็พอป่ะ การ์ด combo เขาอาจจะอยู่ใต้ deck สุดท้ายก็ได้ไง เพราะว่าตอนนี้อีกฝ่ายเขาก็มีการ์ดใน deck 2ใบฮะ turn หน้าจั่ว1ใบ คิดนานอย่างนี้ไม่มีหรือเปล่า เดี๋ยวเขาหลับไปแล้ว จะมา1ใบ เป็น Living Tribunal ไหม อ้าว เป็นออนสลอตโอเค
เตรียมใจไว้ให้ดี
อย่างนี้บังคับเล่น Enchantress นะครับ บังคับเล่น Enchantress เลยอะ แล้วสกาเลตก็แยกล่างซะ แล้วค่อยลง Cerebro ตามไป หรือเราเล่น Cerebro ขวาดีกว่า Cerebro สา Cerebro ขวาน่าจะดีกว่าครับเพราะว่าไอ้ไวสกาเลตออกซ้ายได้แน่ๆ ถ้าไททาเนียไม่โดดกลับมานะ จะได้เต็มโลทางขวาด้วยนะครับ ไป นี่แน่เรามี Enchantress มาใบ้ออนตลอด ที่เหลือเราก็แค่ลุ้นว่าเราจะไหวเขาหรือไม่ ไททาเนียไม่โดดกลับไม่เป็นไร เดี๋ยวสกาเลตจัดให้การแยกออกทางซ้ายฮะ วาร์ป แต่เขาเล่นมาเป็นมิทีครับก๊อปปี้ออสลอแต่ไม่มีครับแล้วก็ซูเปอร์สเกลก๊อป Cerebro ไปเรียกได้ว่าไม่ไหวกับ deck เราครับผมเกมนี้ชนะมาได้ GG ครับ
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อในเกมนี้ครับเปิดมาเป็นแลบของออโต้เรามาเทอร์ไปเลย มูนเกิลมือนี้ไม่แย่นะ ซิลเวอร์เซอร์เฟอร์ครับออกเป็นอาริเชมนี่หว่าอีฝ่าย การ์ดที่13ใบครับ23ใบอาริเชม ไม่อยากเล่นไททาเนียเลยอะ ให้เธอหน้าได้ไหม เราจะไหวกับอาริเชมไหมเนี่ย โอเค เล่นไปเลยทั้งบ๊อบทั้งไททาเนียนะฮะ มีล็อกจอด้วย ดึงสกาเลตให้เราด้วย โอ้โห ก็ดีก็ดี โอเค เธอนี้มูนเกิลปะ ก๊อปโอเมก้าเลสกับลิซ่าเหรอ หรือจะมูนเกิล turn หน้ามูนเกิล turn หน้าก็ได้ เผื่อ top deck เป็น Cerebro อะไรอย่างนี้ โดมิโนครับสาบล็อกจอเข้าไป ออกมาเป็นเดโอ้โหเดสด้วยเหรอเขาใส่มาเองปะเนี่ย มีวาเลียนอะ เขาใส่ เดสมาเองเนี่ยนะ โอเคผมมูนเกิลนะครับ ให้ไททาเนียโดดกลับมา หรือที่จริงลูกเคสกับลิซ่าดีกว่า
เพิ่มความ
แต่เทปิดเราอาจจะเป็นลิซ่า2ใบได้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่าเกมนี้ Cerebro ไม่มานะฮะ น่าเสียดายที่ Cerebro ไม่มา ผมเปิด หลัง Cerebro ไม่มาก็เหนื่อยหน่อยฮะบอกเลยนะครับ ผมอยากชนะซ้ายแต่คิดว่าไม่ได้นะเพราะว่าเดทออกมาจากล็อกจอหนักหน่วงพอสมควร Enchantress ไว้ใบอะไรไม่รู้อะแต่เราก็มี Enchantress ที่ดีที่สุดอยู่แล้วอะ เราคงไม่รู้เคลิศาสตร์ปะ ลูเคลิศาสตร์ก็ได้ เปลี่ยนใจ โอ้เป็นโมดอกครับทางซ้าย นี้ทางขวาเราแพ้แล้ว แต่ทางซ้ายเราไหวหรือเปล่า
ข้าเห็นเส้นทาง
ฮัมโด หมูมาอย่างนี้อ้าว เกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ โอ้โห ออกมาเป็นฮัมดอลซะอย่างนั้น เรียกได้ว่าไม่มี Cerebro ก็ไหวผมเกมนี้ชนะมาได้ GG ครับ
ชัยชนะ
ลุยกันในเกมนี้ครับเปิดมา location แรก Strength Academy Copycat ก๊อปได้มาเป็นกอบบินบอส ไรประโยชน์ โอ้โห จะให้ Copycat บินไปฝั่งนู้นทำไมอ่ะ แปลกๆแล้วตอนนี้ เรียกฮักปะล่ะ เรียก Copycat ลงไปเลยได้หนึ่งฮา นั่นไงเหลือจะเชื่อโอ้โหตอนนี้สุดๆตานี้เอาเราสุดจริง ตั้งแต่ turn 2ปิด emote ก่อนนะฮะโอ้ Grapple Hook ครับ ผีพ่อรำคาญนะฮะนี่ตรงๆเลย ขยันส่งกันจริง เพราะเพื่อยิมครับน่าต้อง Cerebro นะ Cerebro กลางมาเลยครับ ทำอะไรไม่ได้ เราจะเป็น 7 3 21แค่นั้นเลย ส่วนเขา Grapple Arrow มาใบถัดไปที่เขาเล่นก็จะมาเอาตรงกลางเหมือนกัน เขาน่าจะต้องอุดตัวเองไปเลยนะฮะถ้าไม่เล่นเป็นพวก ถ้าไม่เล่นเป็นพวกการ์ด ที่ขึ้นมือได้หรือย้ายฝั่งอ่ะ โอเค Scarlet Spider นะ turn หน้าผมต้องเล่น5 power อีก1ใบเพื่อไม่ให้หิน บินมาอุดกลางของเรานะฮะ หินออกขวา3ใบถูกปะ มางี้ ผมแยกล่างเลย แล้วก็2ใบนี้ทางขวาเลยแล้วกัน ถ้าให้ดีคือแยกล่างออกขวาไปเลยนั่นแหละ ที่เราเหลือคือเราต้อง Enchantress อะถึงจะไม่เหลือ ยังไงดี Enchantress ก็ได้ ตรงกลาง Hydra Bob ไม่น่ามาเธอนะน่าจะ Hydra Bob มากกว่า โอ้โหยังจะเปิด Limbo อีกเหรอ เอาเลยพี่ ออกไหนออกขวาโอเคไม่แย่ครับ ทางซ้ายเนี่ย เราโดนเลดฮักได้แล้วเราใช้จี้ไม่หมดเลยดิประเด็นอะ top deck เป็นอะไรดีสุดอะ ลูกเคสเหรอ อ้าวทำไมทางขวาเขาเล่น play นั้นนะ เสมอนั่นน่ะ ตรงกลางผมนำ10แต่ทางซ้ายเขาเลดฮักได้เลดฮักใหญ่มากๆด้วย ผมควรมาเธอร์ปะ คนมือเขาไม่การ์ด4ใบเขาเล่นได้ไม่เต็มหมดแล้ว เพราะฉะนั้นลิซ่า power ไม่น่าลด หน้ามาเธอร์มากกว่านะครับ เหมือนเขามีบู Marvel หรือเปล่าไม่รู้ทำไมเขาเล่น play นี้ อยากรู้ก็ต้องไปดู เลดฮัก1ใบปะ เลดฮักโตขึ้นไป ยังไงเอ้าไม่ไหวกับเรานะมาอย่างนี้ GG ครับ
ชัยชนะ
มากันในเกมนี้ครับเปิดมาเลยครับ roll แรก เป็น Starlight Citadel drop 1เรามา3ใบนะ เดี๋ยวเราค่อยเล่นก็ได้ turn หน้า ไม่รีบ โอ้ Dream Dimension โอเค อย่างนี้หน้าเปิดบ๊อบไปก่อนไหม เอามาเธอร์ไปด้วยเลยไป ว่าถ้ามูลเกิลก๊อปเนี่ยอยากจะก๊อปแอนท์แมนนะ มากกว่านะ ก๊อปมาเธอร์ไม่ค่อยดี อีกฝ่ายเปิดมาด้วยไวท์วิโดว์ครับเป็น deck Junk อีกหรือเปล่า deck Cerebro เจอ deck Junk ก็เหนื่อยอยู่นะเพราะว่า power เขาทำได้จำกัดนะ ลดทาโก้ บวก2ถูกไหม เอาทาโก้ให้ลูเคสได้นะเนี่ยพูดถึง นี่เราต้องเล่นแอนท์แมนนะ ผมทาโก้แอนท์แมนไปเลยแล้วกันครับ สวบ deck เราไปเราอยากได้ลูกเคสนะแบบนี้ โดนคาซันด้านี่เจ็บมากถ้าไม่ได้ลูกเคสอะ Scarlet Spider ครับลุย รอแยกล่างนะฮะ อยากเล่นมูนเกิลเหมือนกันนะ มูนเกิลเพื่อก๊อป Cerebro 2ใบอะ เปลี่ยนใจได้ปะ แล้วเดี๋ยวเรา Scarlet turn หน้าแล้วกัน โหแมนติงครับหนัก
เพิ่มความแข็งแกร่ง
ผม Enchantress แมนติงได้นะ แต่เราลูกเคสง่ายกว่า พูดถึงแล้วนะ ลูกเคสมาไหม1ใน5ครับ 20% ลูกเคส turn นี้จะได้หรือเปล่าเรียบร้อย ไม่ได้ อย่างนี้เราต้อง Enchanted อะ ไม่ก็ Scarlet turn นี้ Enchanted turn หน้า แต่ก็เล่น Cerebro ไม่ได้เหมือนกัน เซที่ถูกคือ play ไหน ผมว่า Enchanted เว้ย แล้วเดี๋ยวเรา Cerebro 2ใบ ไป ลูกเคสได้มาทำอะไรไม่ได้แล้วครับ โอ้โหโดนสกอร์เปียนปาดมาอีก โอเค ลูกเคสไม่มานะจนถึงนาทีสุดท้าย Cerebro มัน-2อะดิค่อนข้างหนักแต่ต้องเล่นนะ ไป Cerebro 2ใบ จะไหวหรือไม่ ไม่รู้มาดูกัน US Agent ครับโอ้โห มันใส่ขอบด้วย เนี่ยลูกเคสต้องมานะเกมเนี้ยเราเจอ deck toxic แบบเนี้ย แต่ลูกเคสไม่เข้าไง แค่นั้นเลยอ่ะ แต่ยังไหวอยู่นะทำไปเล่น GG ครับ
ชัยชนะ
มาลุยครับอย่าให้ได้พักเกมนี้เปิดมาเป็น Miniaturized Lab ผมรอเล่นไททาเนียทางซ้าย turn 2แล้วกัน มี Moon Girl ก๊อป Cerebro ได้นะมือนี้ อีกฝ่ายเป็น The Hood เหมือนจะเป็น deck junk ดูท่าจะไม่ดี แต่เรายังพอมีลูกเคสอยู่ไม่เป็นไรถ้าโดนลด power นะ โอ้โหแอนแมนเหรอ แอนแมนกลางแล้วกันครับ ฮาร่าเนาะ turn 3ผมลูกเคสไปก่อนนะฮะ turn 4ผม Moon Girl ก๊อป Cerebro ก๊อปมาเธอร์มาเล่นได้อิ่มๆเลย ถ้าอีกฝ่ายเป็น deck junk คิดว่าไม่น่ามีการ์ดพวก Rogue Enchanted เนาะ Cerebro แล้วน่าจะปลอดภัย เอาไวเปอร์โยนมาแล้ว โอเค งั้นผมต้องอุดเลยนะ เพื่อให้แอนแมนกับ Moon Girl เป็น power หลักของ deck เรานะฮะตอนนี้ ผมเพิ่งรู้ว่าไททาเนียกระโดดข้าม Mini Lab ได้ด้วยนะเนี่ย ไม่นะ โอ้ด็อกออกแล้วฮาร่า เกมเอาเราสูตรเกินไปปะ โอ้โห เกินไปถ้าเราไม่ได้ก๊อป Cerebro เลย
แข็งแกร่ง
โหสุดยอดเลย เหลือจะเชื่อ พอไปแค่แทบได้เซรีนไม่ได้ช่วยเราฮะ
คู่ต่อสู้สนับ
snap ไป snap ไปครับพี่ชาย ถ้าคิดว่าได้เปรียบก็ snap ไปเลย ผมไม่ถอยด้วย ถ้าโลชั่นทำให้เราขนาดนี้ ก๊อบบินบินมาฮะมีไว้วิดีโอไหม ตามสู้นะผมก๊อบบินไว้วิดีโอฮะ สุดท้ายเราก็ถมไปเลยนะฮะ ไทเทเนียโดดมาไหมไม่รู้อะเรารู้แค่ว่าเราก็ถมเต็มที่ ตอนนี้คือโลชั่นทำร้ายเราสุดๆนะฮะแล้วก็เจอ deck อย่างด็อกออกเนี่ยเรียบร้อยเลยนะ Cerebro เราบินนะฮะ ไหวไหมไม่รู้อะผมเล่นไปละ ไททาเนียผมไม่หวังว่าจะโดดมาเท่าไหร่นะฮะ ให้เขาไปเลย นโบผักแอนแมนมาก็ไม่แย่ปะ โอ้แต่ตรงกลางเราก็ไม่ไหวอยู่ดีปะ ว่าเราเติมได้แค่5อยู่ดีนะฮะ มันแย่ตรง Cerebro โดนทำลายนี่แหละ ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับเกมนี้ GG ครับ มากันอย่างต่อเนื่องครับผมในเกมนี้ฮะเปิดโอ้โหด้วยเกตเว็บ อย่างนี้เราแอนแมนได้ สุดท้ายผมว่าทางซ้ายเราน่าจะตันได้ไม่ยาก โอ้แอสการ์ด พอปีแคร์ได้คอลินวิงไม่ดีนะ ผมอยากชนะแอสการ์ดนะแต่ว่า น่าจะยากไปหน่อยด้วยความที่ทางซ้ายเป็นเกรดเว็บนะครับที่ฝ่ายเป็นเล็กดิสการ์ดเฮวีแคริเออร์แน่นอนอย่างนี้ มันต้องมี จริงไม่ดีสุดๆไปเลยล่ะ ต้องเล่น Cerebro ไปก่อนทางเนี้ย เบลดครับดิสเป็นอโพคาลิปส์โอ้โห
เกิดใหม่ในร่างเดิม
โอเคมีแค่ Cerebro ใบเดียวที่เล่นได้อะ ต้องเล่นนะ ออกซ้ายครับ โอเคออกซ้ายกันหมด นี่ผม Scarlet Spider เลยไหม หรือว่า เป็น Copycat Hydra Bob เพื่อได้จั่ว อย่างน้อย10 power เอ้ยอย่างน้อย7 power แน่ๆถ้าโดนลากเข้าเกตเว็บ Copycat จะดิสไททาเนียซึ่งไม่เป็นไรถ้าเราได้จั่วมันคุ้มมาก เขา turn 4ถึง7 power ไหมฮะแดคูล่าโอเคนะได้จั่วครับชิวๆ ได้มาเธอร์ด้วยโอเค ตอนนี้ Scarlet Spider แน่นอนนะมูนเกิลไม่ได้เล่นแล้วมาช้าไปหน่อย โอ้ ผมมาเธอร์ขวาแล้วก็โอ้ยังไงวะ ผมไม่อยากมาเธอร์ที่แอนแมนเพราะว่าเดี๋ยวมาเธอร์บินออกแน่ๆดิ เพิ่มโอกาสแล้วกันผมเล่นกลาง เล่นขวาแล้วกันเปลี่ยนใจ มาเธอร์ไม่เข้าซ้ายก็พอครับที่ผมต้องการเลย ขอร้องโอเค โอเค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  สุดท้ายฮะ โอเมก้าเรลิศาสตร์ไหม ผมกดแยกล่างนะฮะแล้วก็ไม่กล้าเลลิสาเลยแล้วกัน ที่จริงลิซ่าไม่ดีเพราะว่า มันโดนลด power แน่ๆนะทางซ้าย4ใบ แต่ หรือได้เดี๋ยวเกตเว็บดึงเข้าแอนแมนโตขึ้นนี่ ถ้าไม่ใช่เกตเว็บอะผมไม่เล่นซ้ายเลยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเดคูล่าดิสโพคาลิปได้แน่นอนแล้วโตเท่าบ้านเลยอะ ยังไงดี ยังไงพีเราก็ต้องลิซ่าโอเมก้าเลสครับเราเลือกไปได้นะตอนนี้ ขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นที่ไหนดี ถ้าทางซ้ายเราจะเป็นเท่าไหร่7 7 2 14 14 3 17 17บวก1 18ไม่ไหวอะทางซ้ายเราแพ้ชัวร์แล้วว่าตอนนี้ ยากมากเลยนะ เพลงนี้แล้วกัน วัดใจกับเกตเวทครับเพลงนี้แหละ ไป ผมขอเล่น2ใบทางขวาด้วย เล่นอะไรเอ่ย พ็อกซิมามินไนท์โดดกลาง เลดี้ซีฟครับเฮลคาวดิสไปมอเบียสครับ6 power แกมบิดอย่าแม่นนะลูก แกมบิด อย่าแม่น บักโอเมก้าเลสเราไปแล้ว และสกาเลตโดนลากแต่เหมือนจะไหวนะภาพนี้
ข้าคือ
โอ้
อโพคาลิปส์
เกือบไปครับเกือบไปมาเธอร์บินนี่ว่าโอ้โหอะไรวะเนี่ย เรียกได้ว่าหนักเรียบร้อยครับไม่ไหวนะเจอมาเธอร์บิน GG ครับ